เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนเมนเตอร์ผิวเรียบขนาดอยู่ที่ สามร้อยซีซีนะคะสรีระคนไข้ก่อนที่จะเสริมหน้าอกนะคะ คนไข้นะคะจะมีสรีระที่ค่อนข้างจะตัวเล็กผอมเพรียวเต้านมของเขาน้อยมากๆ เนื้อนมน้อย หนังบางแล้วก็ยืดออกมาได้น้อยมากๆนะคะ หลังทำทันทีนะคะ เนินหน้าอกของคนไข้กลับมาอวบอิ่มอีกครั้ง นมมีความชิดมีความกระชับกลับมามีเต้านมที่กลมสวย แต่ไม่เป็นบล็อกพร้อมกับ fix บาดแผลกับราวนมให้เป็นตำแหน่งเดียวกันไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับเทคนิคพิเศษใช้เป็นเทคนิคกรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น ลดการเสียดสีบาดแผล เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม เลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดนไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ